ต้นนี้น้องมีนามว่าขุนช้างนะ ตามหาตั้งนานว่าหายตัวไปไหน หาไปเหอะขุนช้างไม่ยอมมา นี่จ้ะ ขุนช้างอ่ะ ก็ไม่ค่อย ไม่นึกอยากจะยุบก็ยุบนึกอยากจะโตก็โตนี่หัวใหญ่มากเลยมาแอบขึ้นอยู่ในป่า เห็นไหม สวยมากต้องปลูก มีหน่อด้วยนะเนี่ย โอ้มีหลายหน่อด้วยนะ สวยงามมากขุนช้างจะมีสองต้นสองสองแบบนะจ๊ะ ขุนช้างจะมีก้านเขียวกับก้านดำจ้ะแต่อันนี้ก้านดำนะ ก้านดำจะโตใหญ่โตโตใหญ่โตใหญ่กว่าสูงใหญ่กว่าก้านเขียวนะที่เห็นมา ก้านดำจะเลี้ยงง่ายกว่าก้านเขียวก้านเขียวเลี้ยงยากจ้ะ เห็นไหม นี่มีหลายหน่อเนี่ย แยกหน่อไหมไม่แยกจ้ะเพราะว่าแยกทีไรขุนช้างเน่าทุกทีเลย พี่เล็กจ๋า พี่เล็กทำอันนี้ให้หนูก่อนเลยนะ หนูหาตั้งนานหายไปไหนหัวใจของหนูเลยเนี่ยเขาบอกว่าบรรดาคนที่เลี้ยงบอนนะถ้าบ้านไหนเลี้ยงบอนสีแล้วยังไม่มีขุนช้างแสดงว่าไม่ประสบความสำเร็จและอีต้นนั้นที่วันนั้นเราแยก ยิ้มยิ้มยิ้มทำหายไปต้นหนึ่งไม่ต้องหัวล่อเลยขุนช้างมีทั้งหมดสามต้นในบ้านจำได้ <laughs> ที่ที่หนูบอกพี่เล็กว่า หมวกไปไหนนี้ว่ะแล้วอยู่ตรงนี้อีกต้นหนึ่งเดี๋ยวพาไปดูคุณ ในกองใบไม้ วันนั้นที่หนูบอกพี่เล็กว่าให้เก็บ เพราะวันนั้นเจอตรงนี้ต้นหนึ่งโผล่ขึ้นมาอยู่ เนี่ยนี่ต้นที่สอง นี่ก็ขุนช้างนะ เนี่ยเนี่ยขุนช้างเราจะรู้เลยว่าเป็นขุนช้าง ขุนช้างจะมีสามต้นเนี่ยดูดูสักไม่ใช่มีสามสี่นะบ้านยายพินมีสามต้นในต้นต้นที่สองแล้วมีอีกต้นหนึ่ง จำได้ เพราะขุนช้างเนี่ยเวลาถ้าดินมันถ้านั่นหน่อยเขาจะยุบก่อนอย่างอื่นเลยจ้ะถ้าตั้งใจเลี้ยงให้สวยนะไม่สวยหรอกงอแง แล้ววันนั้นเห็นตรงนี้ต้นหนึ่งยังอยู่ไหม มีคนถามว่าโอ้โห เมื่อคืนแมวมันขับกันแมวตัวผู้กับแมวตัวเมียขับกัน วันนั้นหนูว่าเห็นตรงนี้ต้นหนึ่งใช่ไหมครับคล้ายครับคลา ยุบไปแล้วมั้ง ขุนช้างเนี่ยอาจารย์คงเนี่ยงอแงยิ่งนี่ไงใช่ไหม แป๊บนึงนะ เมื่อคืนบอลล้มหมดเลยเดี๋ยวต้องมาจับไม่ใช่ ไม่ใช่ขุนช้าง ไม่ใช่เอ๊ะวันนั้นเห็นขุนช้างอยู่ตรงนี้ต้นหนึ่ง ขุนช้างอาจารย์คงเนี่ยเป็นบอนที่ชอบจำศีลจ้ะ หมดเลย เมื่อคืนแมวขับกัน รวยไม่เลิกฉันไอ้อะไรนะรวยล้นกว้าหักหมดเลย แมวตัวผู้กับแมวตัวเมียขับกันไหนขุนช้างอีกต้นนึง นี่แหละที่ยายพินอยากบอกว่าบอน บอนตับขุนแผนนะสวยนะ เอาขุนแผนก็ยุบไปอีกละ นี่จ้ะสวยงามไหมอันนี้อาจารย์คงจ้ะ จะบอกว่าเลี้ยงในตู้ดีหรือเลี้ยงข้างนอกดี ไม่ใช่จ้ะเลี้ยงในตู้บางทีก็มีปัญหางอแงจ้ะยายพินยอมรับว่าสองต้นเนี้ยเลี้ยงงอแงมาก ตั้งแต่ซื้อมายังแทบจะ ไม่ได้ขายเลยอ่ะ เพราะว่าเป็นบอนที่โตช้าจ้ะทั้งขุนช้างทั้งอาจารย์คงอ่ะหรือว่าเราเลี้ยงไม่เก่งก็ไม่รู้นะไปโทษบอน ยอมยายพินยอมใจนะอาจารย์คงกับขุนช้างเนี่ยอันนี้ไม่ใช่อาจารย์คงนะเดี๋ยวจะบอกเอ๊ะอาจารย์คงอะไรใบยาวๆ อันนี้หนุมานจองถนนจ้ะ มีอีกนี่อีก <laughs> ในป่านั้นยายพินว่าบอนตับเนี้ย แสนสลานลมอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะแสนสลานลมอยู่ในตับนี้หรือเปล่าไม่ไม่แน่ใจนะ เป็นบอนเลี้ยงยาก แค่นี้แหละเนาะให้ดูแค่นี้นะนะขุนช้าง แต่ขุนแผนยุบไปจ้ะไม่เห็น แล้วก็มีนี่อีกต้นหนึ่ง ที่อยู่ในตับขุนช้างขุนแผนที่ยายพินก็ ก็ยังเลี้ยงอยู่แล้วก็ยังห่วงอยู่ อันนี้ อะไรนะเถนพราย เป็นบอนกาบจ้ะ สวยไหม สวยมากใช่ไหมล่ะแล้วเมื่อกี้ผ่านมาเมื่อกี้อาจารย์ อาจารย์จู อาจารย์จูเลี้ยงไม่ยาก อาจารย์คงเลี้ยงยากอาจารย์จูเลี้ยงไม่ยากเลี้ยงไม่ยากยุบไหมยุบไปแล้วยังไม่ขึ้นและทีนี้ เถนพายก็อยู่ในตับขุนช้างขุนแผน สวยงามมาก มีเยอะมาก ถามว่าทำไมไม่ได้ทำดอกไว้ไม่ได้ทำจ้ะต้องการให้น้องโตสมบูรณ์สมบูรณ์เนาะ สวยๆจ้ะ เถนพายนี่เป็นบอนกราบ มีไอ้นี่ด้วยนะอะไรนะเถนฝาด เถนฝาดยุบไปไม่ยอมขึ้นเลยหาไม่เจอเลยซื้อมาตั้งพันห้า เดี๋ยวถ้าขึ้นมาจะเอาให้ดูจ้ะเถนฝาดอีกต้นหนึ่งเลี้ยงยากจ้ะ ไม่รู้หายไปทางไหน งั้นดูแค่นี้กันก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวถ้าหาเจอจะเอามาให้ดูอีกจ้ะ